ก็บอกอยู่แล้วว่าสุขสำราญคลินิก
สำราญ สุขสำราญนิทรา
อ่ะขอให้
ใช่ค่ะ
คลินิก
เออสุขสำราญนิทราคลินิกนะก็ให้อาจารย์บอกซะหน่อยนะว่า
มันจะ
ชื่อนี้มาจากไหนมาจากยังไงแล้วก็มัน
ที่มาที่
ทำอะไรนะทำหน้าที่อะไรนะอาจารย์นะ
ได้เลยค่ะ ก็จริงๆนะคะ ในส่วนของชื่อสุขสำราญนิทราคลินิกอะค่ะ
ครับ
เป็นชื่อที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยอะค่ะ เราได้มีการตั้งขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าความเป็นมาของคลินิกนี้ค่ะ เราต้องการที่จะเน้นในการดูแลอาการปวดเรื้อรังโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ร่วมกันกับอาการนอนไม่หลับค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการแบบช่วยกันร่วมกันคิดกับทางทีมงานนะคะ ว่าจริงๆแล้วคนไข้ที่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลแผนไทยของเราอะค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยอาการหลักๆเลยก็จะมาจากสองอาการนี้เลยอะค่ะ เราก็เลยอยากจะแบบดูแลเฉพาะด้าน แล้วก็คิดว่าศาสตร์การแพทย์แผนไทยของเราเนี่ยสามารถจะจัดการอาการตรงนี้ได้ด้วยอะค่ะ
อืม
แค่ฟังชื่อก็น่าจะน่าจะหายปวดแล้วอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ในส่วนตรงนี้
ฟังแล้วแบบความรู้สึกนึกอย่างเดียวเลยค่ะหลับสบาย
อืมใช่ใช่ผมนี่เป็นทางนั้นเลย
อืม
นิทรามาเลย
นิทราคลินิกนะคะอาจารย์คะสุขสำราญนิทราคลินิกเนี่ยค่ะคือสองอย่างเลยอย่างที่อาจารย์บอกแล้วปวดเรื้อรังกับนอนหลับหรือว่าส่วนใหญ่มันรักษาควบคู่ไปพร้อมกันคะอาจารย์หรือว่าแยกประเภท
ครับ
อืมจริงๆแล้วอะค่ะ ความเป็นมาของคลินิกเนี้ยเราจะดูแลคนไข้สองกลุ่มนี้ค่ะ แต่คนไข้สองกลุ่มเนี้ยก็สามารถที่จะเป็นคนไข้ที่มีอาการร่วมกันได้เหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
ในในคลินิกตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ยังไงฮะ
คือเหมือนเหมือนคนไข้โดยส่วนใหญ่อะนะคะ ที่เขามีอาการปวดเรื้อรังอะค่ะ คืออาจจะต้องอาจจะต้องเกริ่นก่อนนะคะ ว่าอาการปวดเรื้อรังเนี่ย จริงๆถ้าเกิดเรามองอะมันจะมันอาจจะแบ่งเป็นประเภทตามสาเหตุของการปวดเนาะ
อืมครับ
อย่างเช่นบางคนที่มีอาการปวดในลักษณะที่เป็นความปวดต่อเนื่องมาสามเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นจากภาวะอาการต่างๆที่ตัวเองเป็นอยู่
อืม ค่ะ
กับอีกกลุ่มนึงเลยที่แยกออกมาชัดเจนก็คือปวดจากโรคมะเร็งค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนไข้สองกลุ่มนี้ก็จะมีความมีความทรมานที่คล้ายๆกัน ก็คือมีอาการปวดที่ทนไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ปวดมาค่อนข้างจะใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ในในสองกลุ่มคนแล้วในกรณีของผู้ป่วยที่มีอาการปวดเรื้อรังแน่นอนว่าสัมพันธ์กันเลยกับคนไข้ที่นอน
อืม
นอนไม่หลับอืม
ไม่หลับ อาจจะส่งผลให้มีอาการนอนไม่หลับต่อเนื่องกันด้วยอะค่ะ
อืมครับ
ในส่วนตรงนี้ค่ะ
นิยามนอนไม่หลับเมื่อกี้อาจารย์นิยามเรื่องปวดไปแล้วแต่เลยอยากให้อาจารย์นิยามว่านอนไม่หลับมันจะต้องเป็นยังไงเราถึงมาที่สุขสำราญนิทราคลินิกคะอาจารย์
ถ้าเกิดเริ่มมีพฤติกรรมการนอนที่ ผิดผิดแปลกไปนะคะ อย่างเช่นมีอาการนอนหลับตื่นยาก ตื่นตื่น หลับยากเมื่อเวลาต้องการจะนอน หรือว่าเข้านอนไปแล้วเนี่ยตื่นเร็วกว่าปกติ หรืออาจจะมีความรู้สึกว่านอนแล้วหลับหลับตื่นตื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดคิดว่าตัวเองประเมินแล้วอะค่ะ มีอาการ แบบเนี้ยประมาณสักสามครั้งต่ออาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ต่อเนื่องกันเป็นเวลาติดต่อกัน ก็สามารถจะเข้ามารับการรักษาได้ใน
อืม
อืม
คลินิกนี้แล้วค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าในกรณีของผู้ป่วยที่เราประเมินแล้วว่ามีเกณฑ์เข้าเข้าคัดกรองเข้าสู่คลินิกแล้วค่ะ มีอาการนอนไม่หลับต่อเนื่อง แล้วก็เริ่มมีปัญหาเรื่องคุณภาพการนอนการนอนหลับในในส่วนของการคัดกรองตรงนี้แล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะมีวิธีการประเมินตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยค่ะ เพราะว่าคลินิกเราเนี่ยเป็นคลินิกที่เราจะใช้การ
อืม
วิเคราะห์สาเหตุเป็นหลักด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
เพราะว่าบางสาเหตุบางบางปัจจัยเนี่ย
ครับ
ทางร่างกายสามารถควบคุมได้ บางสาเหตุเนี่ยก็ไม่สามารถจะควบคุมได้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้มีการ ได้มีการซักประวัติในเรื่องของอาการของคนไข้ตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้วางแผนหรือว่าวางโปรแกรมในการดูแลได้
ครับ
ซึ่งเหมือนกับที่ทาง ผู้อำนวยการบอกเมื่อสักครู่นะคะ ว่ามันสามารถที่จะใช้ได้หลายส่วนมาก ทั้งกัญชาหรือไม่กัญชาค่ะ ก็แล้วแต่ว่ากลุ่มของผู้ป่วยที่มีปัญหาตรงนี้เขาขึ้นอยู่กับอาการการวินิจฉัยของคุณหมอแผนไทยเนี่ยเขามองว่าเหมาะสำหรับการเลือกใช้ยังไงอะค่ะโดยโปรแกรมการดูแลในคลินิกของเราอะนะคะ เราจะใช้แบ่งเป็นง่ายๆเลยค่ะ มีทั้งเรื่องของการใช้ยาสมุนไพรและเป็นการทำหัตถการเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้ยาสมุนไพรนะคะหรือ
อืม
อืม
สามารถจะใช้ร่วมกันก็ได้อะค่ะ
อืม
อืม
หัตถการคือนวดสับคอสับป๊บให้หลับเลยหรือว่ายังไงคะอาจารย์
ค่ะ เดี๋ยวเราจะ
<laughs> นี่ดูหนังจีนมากเลยไหมฮะ
เราอาจจะต้องยกตัวอย่าง ก็ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องของหัตถการที่เราไม่ได้ใช้ยาสมุนไพรก่อนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะดูอาการของกลุ่มที่มา
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มในช่วงของวัยต่างๆ เราก็จะเลือกหัตถการที่สอดคล้องกับกลุ่มวัยด้วยนะคะ
อืม
วัยเอ่อเพราะว่าโดยส่วนใหญ่อาการนอนไม่หลับอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มองว่าเขามีปัญหาต่อเนื่องกันจากโรคอย่างเช่นกลุ่มโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีอีกหลายๆกลุ่มที่เขามีปัญหาอย่างเช่นกลุ่มวัยทำงานอย่างเงี้ยค่ะ มีการพฤติกรรมการนอนหลับที่ไม่เหมือนเดิม นาฬิกาชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปอะค่ะ
อืม
อืม
เราก็สามารถที่จะปรับสมดุลในการ
ครับ
อืม
ดูแลตรงนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหัตถการเรื่องของการนวดรักษา
อืม
การประคบสมุนไพร
อืม
การอบสมุนไพรตรงนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการฝังเข็มด้วยนะคะ คือจริงๆ
อืม
อืม
ศาสตร์ทางเลือกหลายๆอย่างค่ะ มันก็สามารถที่จะทำให้ สมดุลของร่างกายเราเนี่ยเริ่มกลับมาได้ปกตินะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะมองก็คือไอ้พวกหัตถการต่างๆนี่แหละ เป็นตัวที่กระตุ้นทำให้การหลั่งฮอร์โมน
อืม
ที่มันมีผลต่อการนอนหลับ หรือว่าทำให้ฮอร์โมนหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนอนไม่หลับอะค่ะ
อืม ครับ
มันได้กลับมาทำงานได้ประมาณนี้ค่ะ
อืม
อืมหัตถการเอ่อมีนอกจากนวดแล้วยังมีอะไรอีกไหมฮะ
มีมีประคบสมุนไพรการอบสมุนไพรก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะเพราะมี
อ่าฮะ อ๋อ
งานวิจัยรับรองค่อนข้างเยอะนะคะ การแช่สมุนไพรอะค่ะ มันจะช่วยกระตุ้นระบบการไหลเวียนเลือดในร่างกายเลือดลมดี การนอนหลับก็เริ่มจะกลับมาเป็นปกติได้
อืม
แล้วก็การฝังเข็มค่ะ การฝังเข็มของคุณหมอแผนจีนค่ะ
อืม
อืม
แล้วนอกจากเรื่องของการใช้หัตถการเนี่ยใน
อืม
ในคลินิกนี้ค่ะ คุณหมอแผนไทยเนี่ยเขาก็จะมีการแนะนำการใช้หลักธรรมานามัยด้วยค่ะ มันอาจจะเป็นชื่อที่เป็นชื่อเฉพาะนิดนึงค่ะ แต่ว่าหลักธรรมานามัยเนี่ยเขาก็จะดูแลทั้งเรื่องของการออกกำลังกาย อาจจะแนะนำเรื่องของการออกกำลังกายที่เหมาะสม
อืม
การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสำหรับธาตุของแต่ละบุคคลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
คือก็คือเหมือน
อืม
อืม
นวดเค้นรีดเส้นใช่ไหมคะเลือดลมจะได้ดี
ครับ อืมแล้วก็แล้ว
และก็หลับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้บกพูดเหมือนเหมือนจะต้องมีการดูธาตุที่ของแต่ละคนให้เหมาะสมด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกันยังไงฮะ
คือถ้าเกิดโดยปกตินะคะ
อืม
เรื่องการนอนไม่หลับอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีเรื่องของอาการเจ็บป่วยเข้ามาเกี่ยวข้องนี้ค่ะ
อืมอืม
เขาก็อาจจะต้องดูว่าพฤติกรรมอะไรที่ทำให้อาการของเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของอาการนอนไม่หลับอะค่ะ แล้วก็เรื่องของธาตุธาตุที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะคะ ก็สำคัญเหมือนกัน ก็อย่างเช่นการดูแลบำรุงกลุ่มธาตุเจ้าเรือนที่เขาเป็นอยู่รวมถึง
อืม
สมุฏฐานธาตุของอาการที่เขาเป็นณตอนนี้ค่ะ
ครับ
ใช่อาจจะเป็นศัพท์เฉพาะนิดนึงนะคะ
อยาก
เป็นศัพท์ของแพทย์แผนไทย
จะได้อธิบาย
ค่ะ
อืม
เพิ่มเติมเลยก็ได้ครับ
ค่ะ ก็คือในส่วนของอ่าการดูแลในคลินิกตรงนี้นะคะ
อืม
เราก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ อาจจะไม่ได้มี pattern ตายตัวว่าในกรณีของคนไข้ที่มีอาการแบบนี้เราต้องดูแลแบบนี้ตลอดนะคะ
อื
เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ
ม
มูลเหตุของการเกิดโรคของแต่ละคน ลักษณะการกำเริบของธาตุของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็คล้ายๆกับตัว genetic หรือว่าตัวยีนของแต่ละบุคคลนะคะ
อื
อาจจะไม่เหมือนกันมันก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลก่อให้เกิดโรคได้อะค่ะ
ม ครับ
ประมาณ
ครับ
อืม
นี้ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะพี่
แล้วเราจะรู้เรื่องของธาตุตัวเองได้ยังไงครับอาจารย์
คือถ้าเกิดโดยปกติพื้นฐานนะคะ เราก็สามารถจะดูเรื่องของอ่าธาตุเจ้าเรือนของแต่ละคนได้อะค่ะ
ครับ
อืม
ว่าแต่ละคนเนี่ยเกิดในช่วงเดือนไหนหรือว่ามีอาการบ่อยในช่วงเดือนไหน
อืม
แล้วก็จะมีการอ่าวิเคราะห์ดูธาตุเจ้าเรือน แล้วก็รวมถึงอาการที่เขามีปัญหาบ่อยๆอะค่ะ จะมักเกิดในช่วงเวลาใดอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นอีกอ่าอีกข้อมูลหนึ่งอะค่ะ
อืม
ที่คุณหมอจะรวบรวมมาเพื่อจะวิเคราะห์แล้วก็วางแผนการจ่ายยาให้กับผู้ป่วยได้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเออมันซึ่งมันมีความสำคัญไหมเรื่องของธาตุเจ้าเรือนธาตุ ต่างๆแบบนี้มันมีความสำคัญต่อการรักษาหรือว่าการให้ให้ตัวเรื่องของเอ่อตัวยาสมุนไพรต่างๆไหมฮะ
อืม
ค่ะ ก็จริงๆจริงๆเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าการรักษาแบบแพทย์แผนไทยอะค่ะ
อืม
เป็นการรักษาแบบองค์รวม
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะวิเคราะห์อาการของคนไข้ที่มารับการรักษาได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูความสัมพันธ์ของสมุฏฐานการเกิดโรคได้ ก็จะทำให้คุณหมอเนี่ยวางโปรแกรมการดูแลได้อย่างถูกต้อง แล้วก็อาจจะได้เหมาะสมกับแต่ละคนนะคะ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะโปรแกรมการรักษาของเราเนี่ย ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เหมาะสมกับการใช้ยาอาจจะใช้แค่หัตถการอย่างเดียวก็ได้หรือบาง
อืม
อืม
ท่านเนี่ยสามารถที่จะใช้ยาร่วมกันกับหัตถการแล้วดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็จะมีผลกันใช่ค่ะ
อาจารย์ ค่ะอาจารย์คะถามนิดนึงค่ะอาจารย์ว่าอย่างสมมุติว่าเรื่องของนอนไม่หลับเนี่ยซึ่งบางคนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างที่อาจารย์บอกว่านวดแล้วนวดหรือว่าอ่าประคบต่างๆนะคะรวมถึงฝังเข็มกี่ครั้งคะเราถึงจะกลับมานอนหลับปกติ
อืม
ค่ะ
ครั้งแรกเราหายเลยไหมเพราะสมสำหรับสำหรับหยกเองหยกเคยฝังเข็มนะคือบางคนอะหลับแต่หยกอะทุกข์ทรมานตลอดเวลาการฝังเข็มเลยสติรู้ตัวตลอดแบบแล้วก็ร้องโอดโอยตลอด
เอ่อ ค่ะ
อืม
<laughs> ไม่หลับ
ค่ะ
อืม
คนข้างๆหลับ
จริงๆต้องบอกว่าจุดเด่นของคลินิกนี้อีกอีกอีกประเด็นหนึ่งเลยค่ะก็คือการ follow up หรือการติดตามค่ะเพราะแน่นอนว่าอาการที่เราเป็นการที่เราจะเข้าคลินิกนี้ได้ก็คือเราเป็นมานานๆเรื้อรังนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มีการตอบสนองแบบหายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกที่เข้ารับการรักษาแน่นอนอยู่แล้วค่ะฉะนั้นเนี่ยการติดตาม follow up แล้วก็การดูแลคนไข้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆสำหรับคลินิกนี้ค่ะคือคนไข้ที่อยู่ในคลินิกจะได้รับการ follow up แล้วก็การติดตามการรักษาจะอาจจะไม่ได้นัดห่างๆค่ะอาจจะประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเริ่มดีขึ้นก็จะขยับมาเป็นนัดเดือนหนึ่งค่ะเพื่อที่
อืม ครับ
อ๋อ
ทำให้การรักษามันได้ผลมากยิ่งขึ้นเหมือนที่คุณหยกบอกเมื่อสักครู่นะคะว่าการฝังเข็มก็อาจจะต้องเลือกด้วยค่ะเพราะคุณหมอฝังเข็มโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีการถามคนไข้ก่อนเลยว่ากลัวเข็มหรือเปล่า
อืม อืม
อืม
เป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่ากลัวเข็มเนี่ยเขาก็จะพยายามเลือกวิธีการรักษาที่มันเหมาะสมด้วยค่ะเพราะว่าความกลัวมันก็เกิดทำให้กล้ามเนื้อมันมีการอาจจะมีการต่อต้านการรักษาส่วนหนึ่งอะค่ะ
อืม
อืม
ก็ก็จะขึ้นอยู่กับประเภทแล้วก็การเลือกโปรแกรมให้กับแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
อาจารย์คะแล้วพูดถึงการนวดอะค่ะมันต่างกับนวดที่เราไปนวดข้างนอกตามร้านยังไงหรือว่านวดยังไงที่แบบมันจะทำให้เราหลับหรือความแตก
อืม
อืม
ต่างเงี้ยค่ะคืออาจารย์แมะชีพจรก่อนหรือว่าอาจารย์ยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้อาจารย์
อืม
ค่ะ
อธิบายให้เราแบบเข้าใจหรือเห็นภาพฉายภาพให้ชัดขึ้นนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะได้ค่ะคือจริงๆในการนวดถ้าเกิดเป็นการนวดรักษาในคลินิกแพทย์แผนไทยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นสถานพยาบาลของรัฐที่ไหนก็ตามอะนะคะเราจะมีความแตกต่างกับการนวดข้างนอกอยู่แล้วหนึ่งคือการคัดกรองเรามีนะคะ
อืม อืม
เราคัดกรองก่อนเลยว่าคนไข้มีอาการแบบไหนมีการซักประวัติดูแล้วก็มีการวัด สัญญาณชีพก่อนวัดความดันวัดไวทัลไซน์วัดเรื่องของชีพจรก่อนเลยนะคะว่าบุคคลคนนี้เหมาะสำหรับการรักษาได้เหมาะสำหรับการที่จะรับการรักษาด้วยการนวดหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามีข้อห้ามหรืออย่างเช่นเป็นภาวะเสี่ยงอย่างเช่นความดันสูง
อืม
เกินกว่าการที่จะสามารถรับการรักษาด้วยการนวดนี้ได้คุณหมอก็จะเปลี่ยนวิธีการรักษาให้กับคนไข้เพื่อที่จะลดภาวะเสี่ยงด้วยนะคะแล้ว
อ๋อ อื
อืม
ม
ก็ในส่วนของการเลือกอ่าการนวดให้กับผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะคือจะเป็นการนวดอ่าสัมพันธ์กับเรื่องของอาการปวดค่ะเราก็จะมีการนวดตามสูตรการรักษาราชสำนักที่ คุณหมอหรือว่าผู้ช่วยแพทย์แผนไทยเนี่ยได้รับการอบรมมาเพื่อจะ มอบการรักษาที่ถูกต้องให้กับผู้ป่วยอะค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือความต่างอย่างชัดเจนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกการรักษาได้อย่างถูกต้องกับคนไข้ด้วยค่ะ
อ่าก็
อืม
ราชสำนักก็คือใช้มือถูกไหมคะแบบนวดอย่าง
ครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใจเย็นแต่ถ้าเฉลยศักดิ์อาจจะมีเท้ามาด้วยใช่ไหมคะเหยียบกลางหลัง
ใช่ค่ะอาจจะมีส่วนอื่นที่ไม่ใช่นิ้วมืออะค่ะ
อึ
อ่
<chuckles>
ใช่
า
อ่านะคะอันนี้แบบว่าเออนะเพราะก็คือว่าจะไม่ใช้แบบนวดที่รุนแรงจนกระทั่งแบบ
ใช่
ครับ
คุณแบบบาดเจ็บหรืออะไรแน่นอนแต่ว่า
อืม
ใช่ค่ะไม่ส่งเสริม
อืม
อืม
การบาดเจ็บกับร่างกายค่ะ
อืมนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะในตัวสุขสำราญนิทราคลินิกเนี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะมีตัวยาหลายๆตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวยาอ่าคือจะเป็นกลุ่มยาที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะเพราะว่ายาสมุนไพรไทยของเราเนี่ยหลาย
อืม
item ที่เข้าไปสู่บัญชียาหลักแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยของกรมการแพทย์แผนไทยของเราเองอะค่ะยังมีกลุ่มยาแผนไทยที่อยู่ในเภสัชตำรับของโรงพยาบาลด้วยอะค่ะอย่างเช่นพวกยากล่อมนางนอนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
อืม ครับ
อืม
เป็นตัวยาเฉพาะกลุ่มยากัญชาบางตัวอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในกลุ่มยากัญชาตรงนี้ค่ะเราก็จะเลือกให้มันเหมาะสมกับคนไข้ด้วยเพราะว่าคนไข้บางเคสเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการปวดจนนอนไม่หลับหรือมีอาการปวดมากๆเงี้ยค่ะ
อืม
คุณหมอก็จะพิจารณาการเลือกตัวน้ำมันกัญชาที่เหมาะสมกับคนไข้อีกด้วยค่ะเพื่อที่จะให้อาการปวดหรืออาการปวดเรื้อรังเนี่ยลดความทรมานให้เร็วที่สุดนะคะเพราะเรามั่นใจ
อืม
อืม
ว่าไม่ไม่ควรจะปล่อยพวกอาการปวดหรืออาการนอนไม่หลับเรื้อรังเนี่ยให้เป็นปัญหาสุขภาพต่อไปในอนาคตอะค่ะ
อืม
อืมค่ะ
เราจะเริ่มการประเมินเอ่อคนที่เข้ามารับขอการรักษาที่สุขสำราญนิทราคลินิกเนี่ยเอ่อยังไงบ้างจะเริ่มแบบคนที่เข้ามาจะขอแบบเอ้ยคุณหมอขอนวดเลยขอฝังเข็มเลยได้ไหมหรือว่าต้องประเมิน
ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะคือคือจริงๆแล้วอะค่ะในในคลินิกตรงนี้ค่ะเราไม่ได้เปิดให้บริการแบบเหมือนทั่วไปทุกวันนะคะเราจะมีเราจะมีการเปิดให้บริการอ่าประจำทุกวันไหนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องมีการดูแลคนไข้แบบเป็นโปรแกรมอะนะคะจะไม่ได้เป็นเหมือนกับคลินิก
อืม ครับ
โอ พี ดี ทั่วไปของของโรงพยาบาลค่ะก็สำหรับในส่วนของคลินิกสุขสำราญนะคะถ้าเกิดในในส่วนของกทมหรือว่าในของกรุงเทพนะคะโรงพยาบาลจะมีการให้บริการที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสาน
อืม
ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลหัวเฉียวอะค่ะ
ครับ
เราจะเปิดให้บริการทุกวันอังคารกับวันพฤหัสค่ะก็จะเป็นช่วง แปดโมงครึ่งถึง สามโมงครึ่งเลยนะคะ
อืม
ซึ่งขั้นตอนการรับการรักษาเนี่ยเราก็จะมีการประเมินก่อนนะคะถ้าเกิดผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลเราครั้งแรกเนี่ยค่ะก็อาจจะทำประวัติผู้ป่วยปกติเลยนะคะมีการตรวจสอบสิทธิ์การรักษาได้ปกติเหมือนกันแล้วเพราะว่าของเราเนี่ยเราก็จะใช้สิทธิ์การรักษาในการตามสิทธิ์ของผู้ป่วยถ้าเกิดใครมีสิทธิ์สามสิบบาทสปสช.ก็สามารถจะเข้าไปรับการรักษาได้หรือจะเป็นข้าราชการเบิกได้แต่ตรงก็เช่นเดียวกันค่ะ
อืม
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 แล้วก็ เราก็จะมีการประเมินนะคะ มีการประเมินการคัดกรองอะค่ะว่า
ครับ
จะเหมาะสมกับการดูแลแบบไหนเพื่อจะเลือกโปรแกรมการรักษาให้กับผู้ป่วย
อืม
นะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็บางเคสเนี่ยก็จะมีการทำหัตถการด้วยอะค่ะ
อืม
เพราะว่าจะมีหลายๆเคสอย่างเช่นคนไข้กลุ่มมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลที่ค่อนข้างจะใช้เวลานานกว่าคนไข้อาการปวดเรื้อรังแล้วก็นอนไม่หลับอื่นๆค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมอาจารย์คะมีคุณผู้ฟังทางบ้านเรียกว่าเป็น top fan ของเรากิตติมศักดิ์อันนี้รบกวนต้องถามสอบถามอาจารย์เลยค่ะว่าพอดีพี่เขามีอาการดังนี้นะคะอาจารย์ว่ามีอาการปวดเอวแล้วก็แบบว่าร้าวลงน่องอะค่ะลงน่องไว้ที่ขานะคะทำให้นอนหลับยากถ้าแบบว่าหลับไปแล้วเนี่ยค่ะก็มีอะไรทำให้ตื่นกว่าจะหลับได้อีกเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนี่อันนี้เข้าข่ายของอาจารย์เลยไหมคะว่าต้องมาอันนี้ได้ไหม
ครับ ครับ
ค่ะ ก็คือมีอาการปวดบริเวณปีน่องใช่ไหมคะ แล้วก็ปวดเรื้อรังแต่ไม่หลับใช่ไหมคะ
ค่ะปวดเอวใช่แล้วก็ร้าวลงน่องแล้วพอจะเกิดสมมุติเกิดสะดุ้งตื่นหรือหลับก็จะหลับยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อืมคืออาการอาการเริ่มต้นน่าจะเป็นเพราะเพนก่อนอาการปวดก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จริงๆถ้าเกิดว่าในกรณีของมีอาการปวดถ้าเกิดเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อนะคะเราก็จะมีหัตถการที่จะช่วยดูแลหลายๆส่วนอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคนไข้ถ้าเกิดประเมินแล้วแล้วก็เราเราดูสภาพการตรวจซักประวัติทั่วไปนะคะว่าอาจจะไม่ได้มีผลที่เข้าข่ายของทางพวกระบบประสาทแบบรุนแรงอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถจะเลือกการนวดรักษาได้เลยนะคะหรือทางโรงพยาบาลมีจะเป็นหัตถการสักน้ำมันด้วยนะคะเพราะว่าถ้า
อืม
อืม
เกิดว่ามีอาการที่ไม่สามารถที่จะทนความเจ็บปวดในเรื่องของการนวดได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลือกการสักน้ำมันนะคะในเรื่องของความร้อนนะคะจะใช้ความร้อนแล้วก็จะจะใช้เป็นการนวดร่วมกันค่ะเพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีอาการลดอาการเจ็บปวดตรงนี้ได้อะค่ะแล้วก็อาจจะเสริมด้วยการทานยากลุ่มยาคลายกล้ามเนื้อบางตัวค่ะที่เป็นยาสมุนไพรทั้งหมดค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอาจารย์คะอย่างกรณีอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราต้องโทรไปจองล่วงหน้าก่อนไหมหรือเราสามารถ walk in ไปณที่แบบยกเสได้เลยอืม
อ๋อค่ะคือ คือจริงๆอะค่ะในส่วนของการติดต่อการรับบริการนะคะคนไข้สามารถจะ walk in เข้าไปได้เลยนะคะ
อืม ครับ
อืม
เพราะว่าเรามีเราเราเรามีอ่าค่อนข้างจะมีอ่าคิวในการที่จะรับการรักษาได้ค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่าไม่มั่นใจว่าจะไปติดต่อที่ไหนหรือว่าจะเดินทางยังไงก็สามารถที่จะติดต่อมาที่เบอร์โรงพยาบาลได้เลยอะค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวอาจจะให้เบอร์ทิ้งไว้ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ถ้า
ค่ะ
ถ้าใครนึกออกนะคะคือโรงพยาบาลเนี้ยจะอยู่ข้างๆถนนหรือถ้าเรียกเรียกถูกไหมคะถนนบำรุงเมืองเนาะก็คือ
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ถนนบำรุงเมืองนะคะแล้วก็จะอยู่
ค่ะ
คือสำหรับหยกเองนี่หยกเป็นแฟนของกินเนาะจะอยู่ตรงข้ามครัวดอกไม้ขาว
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะเป็นร้านเป็นร้าน
ใกล้กับครัวดอกไม้ขาวค่ะ
ใช่เป็นร้านครัวดอกไม้ขาวร้านของพระสหายสมเด็จพระเทพนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามเดินข้ามถนนมาคุณก็เดินได้สบายเลยแล้วก็สามารถ
ใช่ค่ะ ใช่เลย
จากนั้นคุณสามารถไปเที่ยวที่วัดเทพศิรินทร์ได้อีก โอ้โห ตรงนั้นของกินเยอะแยะไปหมดอันนี้พูดไปเดี๋ยวจะกลายเป็น
อืม
อยู่อยู่แหล่งใจกลางเมืองใช่ค่ะ
รายการ อยู่แหล่งใจกลางเมืองสนุกสนานทีเดียวแล้วเขาถามว่าใช้ประกันสังคมได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะ เอ่อถ้าเกิดในในตอนนี้นะคะทางโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยเราอะค่ะจะเป็นจะเป็นอ่าหน่วยบริการพิเศษนะคะที่มีการตั้งขึ้นนะคะ
อืม
ยังไม่ได้รองรับในสิทธิ์ของประกันสังคมอะค่ะจะเป็นสิทธิ์เดียวเลยที่เรายังอ่ากำลังดำเนินการอ่าทำเรื่องไปอยู่อะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถที่จะใช้ในส่วนของสิทธิ์ประกันสังคมได้อะค่ะ
อืม ค่ะอืม
อืม
ค่ะแต่ว่าค่ารักษาของเราก็จะไม่ได้มีราคาสูงมากนะคะก็เป็นอ่าเป็นอัตราค่าบริการทั่วไปเลยค่ะ
อืม
ในในการรักษาอย่างเช่นการนวดก็ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็การจัดกักน้ำมันหรือการใช้วิธีการรักษาอย่างอื่นก็อาจจะครั้งละหนึ่งร้อยบาทค่า
อืม
อืม
บริการของคุณหมอก็ห้าสิบบาทอะค่ะประมาณประมาณนี้เลยไม่ได้สูงมากค่ะ
อืม อ่านะคะ
อืม
ฟังเราก็อุ่นใจนิดนึง
ใช่แต่ละแต่ละแต่ละเคสแต่ละคอร์สเอ่อใช้เวลาในการดูแลนานไหมครับ
นะ
อืมจริงๆอาจจะต้องบอกก่อนนะคะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็อ่าการอ่าอาการที่คนไข้มาค่ะถ้าเกิดคนไข้แค่ตรวจแล้วคุณหมอมองว่าใช้ยาไปก่อนก็ตรวจไม่นานแป๊บเดียวค่ะแต่ก็อาจจะมีการพูดคุยแล้วก็การแนะนำในเรื่องของของการดูแลตัวเองตรงนี้ค่ะจะใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าเกิดบางเคสที่ทำหัตถการร่วมด้วยอะค่ะก็จะประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ
อืม
อืม นะคะ
หนึ่งถึงสองชั่วโมงก็ถือว่าเหมือนกับนวดทั่ว
ค่ะ
นวด
ที่มัสซาจทั่วไปนะ
อืม
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าแต่ว่าเราก็จะแบบดูแลเฉพาะจุดมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนไข้อ่าโดยส่วนใหญ่อะค่ะจะเป็นคนไข้ผู้สูงอายุค่ะที่ที่ที่อยู่ในเมืองนะคะเป็นชุมชน
ที่แบบนวดแผนไทย
อืม
เมืองแล้วมีอาการปวดตามกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้ออย่างเช่นคนไข้ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมอะค่ะเยอะมากค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็มีเตียงรองรับคนไข้ในการในการดูแลคนไข้เยอะอยู่นะคะคือไม่ต้องกังวลว่าจะใช้เวลานานค่ะก็คุณ
อืม
อืม
หมอคุณหมอแพทย์แผนไทยเป็นคนดูแลเองเลยค่ะในส่วน
อืม
ของการดูแลพวกกลุ่มอาการข้อตรงนี้ค่ะก็จะมีการนวดกดจุดแล้วก็มีการพอกยานะคะมีการจักน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ อืม
อืมพอกยา
อาจารย์ อาจารย์คะ มีนิด คุณผู้ฟังทางบ้านถามนิดนึงค่ะ แต่อันนี้เป็นความรู้กึ่งโภชนาการ ถ้าสมมติคุณไปรักษาแล้วเนี่ย จะมีคำแนะนำหรือเรื่องของการรับประทานอาหารกึ่งที่แบบว่าช่วยให้แบบ เอ่อ นอนหลับง่ายมีบ้างไหมคะ
อ่าแน่นอนค่ะมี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 ควบคู่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปวดหรือว่าเป็นอาการนอนไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะอ่าเขาก็จะคุณหมอเขาก็จะมีการให้ข้อมูลการอ่าดูแลเรื่องอาหารโดยเฉพาะด้วยอะค่ะแล้วก็เราก็ยังมีในส่วนของการแนะนำการอ่าใช้พวกชาสมุนไพรหรือว่าตัวยาสมุนไพรที่เปลี่ยนจากตัวยาค่ะให้เป็นอาหารด้วยค่ะอย่างเช่นพวกกลุ่มตรีผลาอย่างเงี้ยค่ะ
มีควบคู่ไป อืม
ช่วยทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้นเพราะว่ามันมีหลายๆส่วนที่อาจจะเกี่ยวข้องกันถ้าเกิดระบบการขับถ่ายดีขึ้นมันก็จะทำให้ความสมดุลในเรื่องของการช่วยให้นอนหลับดีขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะแนะนำอาหารแสลงว่า ไม่ให้กินนะคะหมายถึงแนะนำว่าไม่ให้กิน
อ่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยเพราะบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยไม่ทราบว่าสิ่งที่ทานอยู่เนี่ยคืออาหารแสลงนะ หรือว่าเป็นอาหารที่ไม่ควร
อ๋อ
อืม
ทานนะ อย่างเงี้ยค่ะสำคัญเลย
งั้น งั้น งั้นถามเลยค่ะแสลงที่ทำให้เราไม่หลับนี่มันคืออะไรคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
อืมครับ
อืม
เอ่อคือในส่วนของอ่าคือจริงๆแล้วอะค่ะในเรื่องของการนอนไม่หลับก็จะเป็นเรื่องของการการที่ร่างกายเราถ้าเกิดแผนไทยอะนะคะ ก็คือมีความร้อนในร่างกายค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
อ่ะถ้าความร้อนในร่างกายค่อนข้างค่อนข้างเยอะของแผนไทยเราอะเราจะเปรียบเป็นเรื่องของการอักเสบในร่างกายก็ได้นะคะ
อืม
ในในมุมมองหนึ่งฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เข้าไปทานเข้าไปแล้วไปเพิ่มการร่างทำให้ร่างกายอักเสบหรือเพิ่มความร้อนในร่างกายอะค่ะก็จะกระตุ้นทำให้อ่าร่างกายเราเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าไม่สบายตัวแล้วก็นอนไม่หลับฉะนั้น
ครับ
อ๋อ
เนี่ยการทานอะไรที่แบบอ่า
ฤทธิ์ร้อน
ลดลด อ่าลดร้อนหรือลดเผ็ดร้อนเยอะเกินไปตรงนี้ค่ะทำให้อ่าลมในร่างกายมันจะมากขึ้นฟุ้งขึ้นทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับได้
อ่ะถ้า
ประมาณนี้ค่ะ
อืมถ้าพูดให้เห็นภาพเช่นคุณอาจจะกินทุเรียนเยอะเกินไปคุณก็อาจจะนอนไม่หลับ
อ่าใช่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 ค่ะ
อ่า นะคะ
ส่วนหนึ่งค่ะ
อ่าแล้วอย่างบางคนถ้าสมมุติว่าคุณรับประทานอาหารเยอะมากเกินไปก่อนช่วงเวลานอนประมาณน่ะสามสี่ชั่วโมงคุณก็อาจจะนอนไม่หลับถูกไหมคะ
อืม
ค่ะแล้วที่สำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องของความเครียด
อ่ะ อืม
ความเครียดเนี่ยสำคัญเลยค่ะเรื่องการนอนไม่หลับไม่ว่าคนไข้จะเริ่มจากการนอนไม่หลับแล้วนอนไม่หลับเรื้อรังนานๆเนี่ยตัวเองก็เริ่มเครียดแหละเพราะว่าร่างกายก็จะมีปัญหาและอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะมีจากภาวะความเครียดจากงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ก็เป็นการสะสมโดยเฉพาะตอนนี้ค่ะปัจจุบันเนี่ยอาการพวกกลุ่มพฤติกรรม จากความเครียดหรือว่าทางเฉพาะทางจิตใจค่ะส่งผลแน่นอนค่ะกับเรื่องของพฤติกรรมการนอนไม่หลับค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น ทั้งเป็น ประชาชนที่มีสุขภาพดีและเริ่มมีปัญหาหรือว่าบุคคลที่มีอาการป่วยหรือว่ามีปัญหาทางสุขภาพค่ะทั้งเรื่องนอนไม่หลับแล้วก็ทั้งปวดเรื้อรังอะค่ะอย่าอย่าชะล่าใจกับสองอาการนี้ค่ะเพราะสองอาการเนี้ยจะนำไปสู่อาการที่มันหนักกว่า มีโอกาสที่จะนำไปสู่อาการที่หนักกว่าได้อะค่ะถ้าเกิดว่าเราดูแลหรือว่าตัดปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะก็จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราดีขึ้นแน่นอนค่ะ
อืม ครับ
อืม
เราก็เลยให้ความสำคัญกับสุขสำราญนิทราคลินิกเป็นอย่างมากเลยค่ะ
อืม
อืม
อืม มีคุณผู้ฟังถามเป็นข้อมูลเพิ่มเติมขอความรู้เข้ามาฮะเอ่อถ้าอยากง่วงนอนกินอาหารพวกเนี้ยกินอะไรที่ทำให้ง่วงนอนได้ดีกว่ากันได้มากกว่ากันนะครับ
อืม
กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนมสดแกงขี้เหล็กและอาหารพวกแป้ง อาจารย์มีข้อแนะนำไหมครับ
อ๋อทานทานก่อนนอนเหรอคะหรือว่าทานโดยทั่วไป
ใช่ครับ
ทานน่าจะแบบ
ก่อนนอนไหม
น่าจะ
น่าช่วงเย็นๆนะคะอาจารย์แบบว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนเราจะได้ยินแบบนมสด
อืม ถ้าผมถ้า
เราชอบดูละครก็จะบอกว่ากินนมก่อนนอนแต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่
ถ้าผมข้าวเหนียวที่เคยได้ยินมา
เออแต่ว่าถ้าเรากินข้าวเหนียวเยอะเกินไปจะหลับไหม
เอ่อ จริงๆก็ ขึ้นขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับคนด้วยนะคะคือจริงๆในเรื่องของอ่าถ้าเกิดเมื่อกี้มีมีแกงขี้เหล็กด้วยใช่ไหมคะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆแกงขี้เหล็กอ่ะอ่าตัวตัวสมุนไพรขี้เหล็กอะค่ะเป็นสมุนไพรที่ทำให้อ่ามีอ่า ความรู้สึกอยากระบายอ่อนๆด้วยในหลังจากที่
อ่า
อ่าเราทานตัวนี้ไปแล้วก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็
อืม อืม
ค่ะ
ทำให้อ่าเจริญอาหารในบางส่วนด้วยเพราะมีรสขมติดรสขมนิดๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทานทานอาหารพวกกลุ่มนี้ทำให้หลับสบายมากขึ้นส่วนเรื่องของแป้งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรากินแป้งมันต้องใช้เวลาในการย่อยนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องของการทำงานในร่างกายบางส่วนที่มันเพิ่มขึ้นนะคะก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีมากกับเรื่องของอาการนอนหลับไวหรือ
ครับ
อืม
ว่านอนหลับง่าย
อืม
อืม
แล้วก็ในส่วนของนมก็ขึ้นอยู่กับบางคนด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
บางคนก็ไม่มีปัญหาเรื่องการย่อยในในส่วน
อืม
อืมอืมอืมครับ
ประกอบของนมหรือขึ้นอยู่กับนมที่เราทานนะคะ
ครับ
ค่ะ
บางคนก็คือทานนมอุ่นๆแล้วหลับสบาย
อืม
อันนี้ก็อาจจะต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับแต่ละคนจริงๆค่ะ
อืมแล้วพวกกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าค่ะอาจารย์
อย่าง เอ่อจริงๆคืออย่างที่บอกนะคะว่าเอ่อ ถ้าเกิดตามหลักโภชนาการนะคะคือกล้วยกล้วยกล้วยหอมเนี่ยบางคนเนี่ยทานไปแล้วเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกแน่นท้องเนาะ
อืม
แน่นท้องหรืออาการย่อยอาจจะไม่ได้ดีมากกล้วยน้ำว้าอาจจะย่อยง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับบุคคลจริงๆบางครั้งเนี่ยให้ข้อมูลไปในส่วนของที่เป็นภาพรวมได้ค่ะแต่ว่าอาจจะ
อืม
อืม
ต้องเลือกให้เหมาะสมกับแต่ละคนเนาะเพราะว่ากลัวว่าบางคนจะนำไปเป็นสูตรตายตัวแล้วบางคนคือ
อ่าอ่า
ทานแล้วทานแล้วแบบเออไม่สบายตัวอย่างที่อย่างที่แบบมีข่าวบอกอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่บอกเลยอืม
อืม
ประมาณนี้เลยค่ะ
อืมอย่างผมนี่ข้าวเหนียวนี่ใช้ได้อยู่นะ
พี่นี่
จัง
เหมือนกันแต่กลางวันถ้ากินนี่หลับนะ
เออนั่นเลย
<laughs>
<laughs> อาจจะเป็นเพราะเราทำทำงานแล้วก็มาตลอดทั้งวันแล้วช่วงกลางวันกินช่วงบ่ายไงมันจะทำให้ง่วง
อืม
เกี่ยวกับข้าวอาจจะไม่เกี่ยวกับข้าวเหนียวอาจจะเกี่ยวกับพฤติกรรมเรื่องของการทำงานหรือเปล่า เนาะ
นะคะอืม
แต่ว่าคนก็อาจจะคิดไปว่าเอ้ยก็กินข้าวเหนียวมาตอนเที่ยงข้าวเที่ยง
อืม
ทำให้ง่วงไม่ใช่ทำงานหนักหรอกไม่ใช่ว่าเพราะฉัน พักผ่อนไม่พอหรอก
อืมค่ะ
<laughs> หลอกตัวเองเปล่า
เออมีคุณผู้ฟังถามคุณหมอแบบเนี้ยค่ะรบกวนอาจารย์แบบนี้เขาบอกว่านอนไม่หลับอะครับแต่กลัวคุณหมอดุ <laughs> ไม่รู้จะบอกคุณหมอยังไง
อ่า
ดุไหมคะดุไหมคะช่วยยืนยันให้คุณผู้ฟังทางบ้านนิดนึง
จริงๆคุณหมอทุกคนใจดีหมดเหมือนกันหมดเลยค่ะแต่ว่าหวังดีมากกว่า
อ
นะคะ
ค่ะ
ื
แต่
ม
ที่ต้องซักเพราะว่าจะได้รู้ว่านอนไม่หลับจากอะไรแต่ฉะนั้นก็อย่าไปกลัวเวลาคุณห่มอซักนะคะอืม
<laughs> ใช ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าแน่นอนว่าอ่าหลายๆคนที่อยู่เข้ามาในคลินิกแล้วอะค่ะเขา
อืม
เขาอ่าไม่ต้องตึงมากไม่ต้องหย่อนเกินแล้วก็ทำ
อืม
อืม
ตามที่แนะนำไปอะค่ะแล้วแล้วร่างกายจะเป็นคนบอกเองว่ามันดีขึ้นจริงๆค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
ก็สามารถที่จะเลือกหาวิธีในการที่จะดูแลตัวเองได้เรื่องของการนอนไม่หลับเนี่ยมันก็ทำให้คุณภาพชีวิต
อืม อืม
เอ่อทั้งคุณภาพชีวิตทั้งสุขภาพทั้งเรื่องของการทำงานมันมันด้อยประสิทธิภาพลงนะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าตื่นมาอย่างเงี้ยค่ะบางคนเนี่ยนอนอาจจะนอนเยอะแต่ก็ตื่นมาก็ยังไม่สดชื่นนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเอ่อในเรื่องของการนอนคุณภาพการนอนหลับจริงๆของเราอะค่ะอาจจะไม่ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ
อืม
อืม
นะคะ